What am I?
มองไกลใส่ใจเรื่องการศึกษา คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ เปิดรับสมัครแล้วสำหรับผู้สำเร็จการศึกษา มัธยมศึกษาตอนปลาย หรือเทียบเท่า เข้าศึกษาต่อในหลักสูตร วิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชา วิศวกรรมการจัดการพลังงาน เป็นหลักสูตรที่ตอบสนองความต้องการ วิศวกรปฏิบัติการ โดยเน้นการสร้างนวัตกรรมใหม่ ด้านการวิจัยและพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นและประเทศชาติ พร้อมทั้งเสริมสร้างความรู้ตามมาตรฐานวิชาชีพวิศวกรรม ที่มีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพวิศวกรรม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ หนึ่ง หก หก สอง ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท uru ดอท เอ ซี ดอท ที เอช คิดสร้างสรรค์บูรณาการความคิดร่วมรับผิดชอบสังคมและสิ่งแวดล้อม
That's what me like, you know.